แล้วก็ไม่เม้นบอกเขาเลย
ไม่ได้เม้นบอก ตกใจเลยเจอโอ้โห ไม่เมื่อวานน้องเขาพาภรรยากับลูก
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้อง
โอ้ ภรรยาไปเที่ยว
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นงานด่วน ครับผม
นึกว่าหายไปไหนนะ
ปั่นอย่างเดียวเลย
ปั่นอย่างเดียวว่าอยู่ยามคืนเดียวเมียไป เอาผัวใหม่
ไม่ใช่
แสดงว่ากลับบ้านไม่ได้ที่พี่กลับบ้านทำไม่ได้
กลับบ้านแล้วเมียหาย
เมียหาย
มาดูน้องกัปตันนะคะเมื่อวาน
เองอยากกลับมาไม่มา
วันนี้มา
หัวใหม่ด้วยเหรอ
สัมภาษณ์นะคะ
ครับผมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเนาะ
ครับผม
นึกว่าโดนอุ้มไปแล้ว
ใช่
FC บอก
คิดว่าจะโดนอุ้มโทรหาไลน์โอ้โหไม่มีอะไร
แล้วโดนอุ้มไปแล้ว
ไม่เด้งไม่
การจะไปไหนบ้างครับ
วันนี้มี
สวัสดีพี่บรรจบครับตอบกันเด้อ
มาเยี่ยมเลย
พี่บรรจบครับ
เตรียมไปเลยรถเรานะ
ใช่ไหม โอเคโอเค
ตอนแรกว่าจะนั่งรถตู้ใหม่กับลุงไปก็
เต็ม
มันอาจจะเต็ม
ไม่ต้องหรอกเวลาเราจะขับรถเรานู่นถ้าแกไปจะไปใต้ไปเหนือนั่นเราค่อยขึ้น
ใช่
โอ้สวัสดีพี่นิสาพี่นิสาได้แถวหน้าเลย
สองถ้าไป
สองใต้
มี
มีโปรแกรมแล้วจะไปใต้อีกเลยนี่ ไปเมืองทุเรียนมี
จะเต็มไหมรถ
บ้านป้าแอด ดูแล้วเนี่ยจะอยู่ไม่ถูกหรอกเชื่อพี่ดิ
ใช่
แต่รถใหม่อยู่ไม่ถูกหรอก
อยู่ไม่สุขต้องหาที่ไปให้ได้เนี่ย
ไปก็ไปไกลๆด้วย
ก็มีหลาย
สวัสดีพี่มะลิพี่เลไล
ไปก็ไปไกลๆด้วย
พี่เลไลครับ
กลัว
หลายๆพี่เสือเยอะมาก
กลัวว่ากัปตันจะโดนอุ้ม
ค่ะก็เป็นห่วงน้องกัปตันนะคะก็เลยมาแล้วก็มาถามดู
ไปกัปตันอยู่เป็นดึกไง
ก่อนไปมีรถมาคันนึง มาจอดปุ๊บ ผมก็เลยขับตามเลย
โอ้
ตามจนถึงบ้านเลย
นั่นคือรถ
สรุป
ไม่รู้รถใครเขาเลี้ยวซอยไหนไม่รู้ผมขับตามไปเลยแล้วไหนก็ออกไปแล้วไง
โอ้
เล่นเอง นี่พูดเล่น
ว้าว
นึกว่ารถสาว
ที่ว่าจะสาวสาวมารับ
นี่นะครับกัปตันก็กลับมาแล้วนะครับทุกท่านเนาะทุกท่านที่เป็นห่วงกัปตันนะครับ
เดี๋ยวลุงจะไปแล้วลุงจะไปแล้วไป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 
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เกิดอะไรขึ้นไปดูนะคะ เดี๋ยวลุงจะไปวังเยี่ยมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปรอลุ้นนะคะ ค่ะ ก็มาถามดูนะคะ น้องกัปตันนะคะ เมื่อวานหายไปไม่เห็นนะคะ ก็เลย เห็นลงมาวันนี้ก็เลยมาถามดูนะคะว่าค่ะ น้องไปไหนอะไรนะคะ น้องก็บอกว่ามีธุระนะคะ ค่ะ เป็นห่วงก็เลยพากันมาถามดูนะคะ น้องกัปตันมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะรถมาจอดอยู่แล้วนะคะ กัปตันดัมซิ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่เห็นนะคะ พอวันนี้มาก็เห็นน้องกัปตันลงจากรถมาก็เลยมาถามนะคะ ว่าไปไหนมาเมื่อวานนะคะ เป็นห่วงนะคะ ก็พากัน ถามดูก็เป็นแบบนี้นะคะ น้องกัปตันก็มีธุระนะคะไปทำธุระ ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะคลิปนี้นะคะโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ